ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ ก่อนไปดูวิดีโออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ กลับมาจากอังกฤษแล้วนะครับ ก็ไปดูบอลมาแล้วก็มีเพื่อนๆถามเข้ามาว่าเฮ้ยอยากจะไปดูบอลที่อังกฤษบ้างจะใช้ค่าใช้จ่ายอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็มันมีโจทย์มาข้อหนึ่งก็แบบว่าไม่อยากจะใช้งบประมาณที่สูงจนเกินไป ผมก็เลยแบบตั้ง budget ว่าไม่เกิน 100,000 บาทนะครับ จะไปดูบอลนัดสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกซีซั่น 2022-2023 นะครับ ซึ่งอันเนี้ยผม เล็งไว้ที่จะไปดูแมนยูกับฟูลแลมนัดสุดท้ายที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะฮะ ผมลองจัดตารางแบบคร่าวๆแล้วเดี๋ยวลองมาดูพร้อมๆกันว่ามันจะเป็นไปได้ไหมนะครับ ว่าเราจะใช้งบไม่ถึง 100,000 บาท คือ จะพยายามว่าไม่แบบอดๆอยากๆนะ แล้วก็นอนโรงแรมที่ถือว่าดีค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็มีได้เที่ยวด้วยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูว่าเป็นยังไง plan ของผมเนี่ยก็คือจะไปลงที่ลอนดอน แล้วก็มาลงที่แมนเชสเตอร์นะครับ แล้วก็อาจจะไปเที่ยวเมืองข้างๆบ้างด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ มาเริ่มด้วยสายการบินนะครับ ที่ดูไว้ก็คือเป็นกาตาร์นะครับ ก็จะเริ่มออกเดินทางตั้งแต่วันพุธที่ 24 นะครับ ตอน 3 ทุ่มก็คือแบบไม่ต้องลางานก็คือใครเลิกงานอาจจะขอออกเร็วหน่อยออกสัก 5 โมงนะครับ แล้วก็เก็บของให้เรียบร้อยเอาไปที่ที่ทำงาน แล้วก็เดินทางไปสนามบินล่วงหน้าประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ ก็น่าจะโอเคนะ ก็ออกจากสุวรรณภูมินะครับ แล้วก็เดินทางไปที่ โดฮานะครับ ใช้เวลาประมาณ 7 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็พักต่อเครื่อง 1 ชั่วโมงก็คือไม่เร็วไม่ช้าจนเกินไปนะครับ หลังจากนั้นก็จากโดฮาบินไป ลอนดอนนะครับ ใช้เวลาประมาณ 7 ชั่วโมง 20 นาทีนะครับ ก็จะไปถึงตอนเช้าวันพฤหัสที่ 25 นะครับ ซึ่งตาม plan ก็ตั๋วเครื่องบินเนี่ย อันนี้ผมดูอยู่ ราคามันจะประมาณ 39,000 นะครับ ก็อาจจะจองตรงกับกาตาร์ได้เลยนะ อันนี้ผมตีไว้ 40,000 ด้วยซ้ำ แล้วก็บวกอีก 1,000 สำหรับอินเทอร์เน็ตนะ เปิดโรมมิ่งเพราะว่าเวลาไปอยู่ที่นู่นเนี่ยอินเทอร์เน็ตค่อนข้างสำคัญนะ เวลาคุณจะไปไหนก็ใช้ Google Map เป็นหลัก บางทีหาแบบเส้นทางหา รถไฟจะหาร้านกินต่างๆเนี่ยใช้ Google Map ค่อนข้างเยอะนะครับ ยังไงคุณก็ต้องเปิดโรมมิ่งไป ผมคิดตรงนี้รวมไปให้แล้วด้วยนะครับ อ่ะพอถึงวันที่ 25 นะครับ คุณก็ไปซื้อตั๋วเข้าเมืองจะซื้อบัตรแบบที่ผมใช้เป็น Oyster Card ก็ได้นะครับ ก็คือบัตรแตะเงินนะ ใช้เฉพาะในลอนดอนคือแตะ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 ก็คือสามารถเดินทางได้รถบัส รถใต้ดินต่างๆนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ อันเนี้ยผมจะให้นั่งสาย Elizabeth Line นะครับ เป็นสายสีม่วง นั่งจากสนามบิน มันจะน่าจะลงประมาณ Terminal 2 Terminal มันน่าจะลงที่สนามบิน Terminal 2 Terminal 3เนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็นั่งเข้าเมืองมาลงที่สถานีแพดดิงตัน แล้วก็ให้นอนโรงแรม โรงแรมที่ผมดูไว้เนี่ย เป็นฮิลตันนะ เป็นโรงแรมฮิลตัน4ดาว เกรด4ดาวเลยแบบของดีนะ นอนมาถึงแบบได้นอนสบายๆแน่นอนคืนนี้ แต่ว่าเราอาจจะยังไม่ได้นอนทันทีนะ เพราะเราไปถึงช่วงเช้า อาจจะใช้เวลาผ่านตม.ประมาณ2ชั่วโมงนะ เอาของไปฝากไว้ที่โรงแรมก่อน เพราะมันน่าจะยังเช็คอินไม่ได้ ก็เอาของไป ฝากไว้ที่โรงแรม แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะออกไปเที่ยว ก็ plan นะครับ ค่ารถที่บอกว่า 500เนี่ยแยกไปต่างหากนะครับ มันก็จะมีค่ารถประมาณ 10 ปอนด์ตีกลมๆนะ นั่งunderground นั่ง tube เนี่ยในลอนดอนเบ็ดเสร็จประมาณ 10 ปอนด์น่าจะอยู่แบบไม่ได้ไปไหนมากนะครับ ก็ลงเครื่องเอาของไปฝากที่โรงแรมเสร็จ แวะไปที่สถานีแพดดิงตัน ถ้าไม่รู้จะกินอะไรก็ไปกินร้านวาซาบิก็ได้ที่มันเป็นข้าวกล่องแบบอาหารญี่ปุ่นอ่ะ มันจะมีพวกข้าวแกงกะหรี่ยากิโซบะ มีซูชิต่างๆให้เราเลือกรับประทานก็แบบราคาไม่แพงนะ ผมจะคิดงบค่าเดินทางไว้ประมาณ 430 บาท อันนี้ผมคิด rate เงินไทย 430 ต่อ 10 ปอนด์นะ ก็คือ 1 บาท เออไม่ใช่ 1 ปอนด์คือ 43 บาทนะครับ แล้วก็จากสถานีแพดดิงตันกินข้าวให้เรียบร้อย นั่งจากสถานีแพดดิงตันเนี่ยก็ไปลงที่เวสต์มินสเตอร์เพื่อไปถ่ายรูปเล่นที่บิ๊กเบนก็ได้นะครับ หลังจากนั้นจากตรงบิ๊กเบนเนี่ยเราก็เดินไปทราฟัลการ์สแควร์ไป พิคคาเดลี่เซอร์คัสไปออกฟอร์ดสตรีทแล้วก็ไปเดินไปโคเวนต์การ์เด้นอะไรพวกนี้เป็นแหล่งย่านช้อปปิ้งนะครับ ก็น่าสนใจ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบช้อปปิ้งจากบิ๊กเบนเสร็จเนี่ยคุณอาจจะไป The Museum ที่เซาท์เคนซิงตันก็ได้ไปแบบ National Museum ก็เป็น museum ของที่อังกฤษนะครับ ก็อาจจะ save cost ไม่ต้องช้อปปิ้งไม่ต้องเสียเงินเพิ่มก็ได้นะครับ อ่ะแล้วผมก็มีใส่ค่ากาแฟไว้ด้วย 10 ปอนด์นะเผื่อแบบใครติดกาแฟต้องกินกาแฟทุกวันผมใส่บวกไว้ให้แล้ว แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตอนเย็นผม plan ไว้ว่าถ้าคุณอยู่แถวออกฟอร์ดสตรีทนะคุณก็มากินโกไมที่ตรงไชน่าทาวน์ก็ได้นะครับ ก็ถ้าไป 2 คนนะ อันนี้เบ็ดเสร็จคือผมตีราคาไว้สำหรับ 2 คน เพราะว่าค่าโรงแรมจะได้หารกัน แล้วก็ค่าอาหารก็คือ สมมุติผมตีว่าคนละ 20 ปอนด์ก็คือถ้าไป 2 คนก็มื้อนึงได้ 40 ปอนด์ก็คือได้กินได้เยอะหน่อยได้หลากหลายนะครับ ก็ไปแวะกินไชน่าทาวน์ก็ไปกินร้านโกไมก็ได้เป็นอาหารจีนนะ หรือว่าถ้าใครไม่ได้ไปเดินแถวพวกออกฟอร์ดสตรีทแล้วไม่ได้แวะไชน่าทาวน์เนี่ย ไปเดินเซาท์เคนซิงตันพวกนั้นนะ คุณก็นั่งมาลง
เบย์วอเตอร์
กินโฟร์ซีซั่นหรือกินโกไมก็ได้อาหารจีนเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นก็เข้าที่พักไปนอนที่ฮิลตันนอนสบายๆ วันที่ 26 นะครับ ก็ตื่นเช้ามากินอาหารง่ายๆ ตีไว้สัก 10 ปอนด์ก็คือจริงๆจะไป Marks and Spencer Food Hall ก็ได้ก็คือมันเหมือนแบบ เหมือนอะไรล่ะ เหมือนโลตัสบิ๊กซีประมาณนั้นอะเข้าไปก็มันจะมีอาหารขายนะ ก็แบบไปซื้อแล้วให้เวฟกินก็ได้ หรือว่าคุณจะกินพวก McDonald's Subway กินง่ายๆ หรือว่าจะกินพวกขนมเล็กๆ กินกาแฟก็ได้มื้อเช้านะครับ ก็รวมมาให้แล้ว หลังจากนั้นก็ผมคิดค่ารถไว้ละ 10 ปอนด์จากสถานีที่เราอยู่ไปลง Monument Station นะครับ เพื่อเราจะไป Sky Garden ซึ่งมันเป็นจุดชมวิวลอนดอนที่แบบว่าชมฟรีนะครับ ก็ จองไปก่อนล่วงหน้านะครับ ก็คือมันจะให้จองล่วงหน้าได้แค่ 1 เดือนซึ่งตอนนี้ที่ผมทำคือมีนาของพฤษภามันยังไม่เปิดนะครับ ก็ไปช่วงสัก 10 โมงก็ได้ ถ้าไปช่วงสัก 10 โมงเนี่ยก็คือคนจะยังไม่ค่อยเยอะมากนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากจะไปดูพระอาทิตย์ตกบอกได้เลยว่ายากมากๆ เพราะว่าช่วง 4-5 โมงเนี่ยคนจะจองค่อนข้างเต็มนะครับ หลังจากตรงสกายการ์เด้นนะครับ เราก็จะนั่งรถไฟมาตรงแถวเซนต์พอลแล้วก็มาหาอะไรง่ายๆกินตอนกลางวันนะครับ ผมตีไว้ประมาณ 10 ปอนด์นะครับ แล้วก็ผมบวกค่าเข้าเซนต์พอลไปแล้ว อยู่ที่ประมาณ 989 ก็คือประมาณ 1,100 อ่ะ ซึ่งจริงๆ ถ้าใครไม่เข้าก็ตัดงบตรงนี้ไปได้นะ แต่ว่าจากที่ประสบการณ์ไปเข้ามาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีอยากให้เข้านะ แต่ว่าถ้าใครที่เดินไม่ค่อยไหวนะครับ แล้วมันจะต้องขึ้นไปบันไดสูงๆสูงอ่ะ ก็ตัดตรงนี้ไปก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเดินไหวก็อยากให้ไปนะ คิดว่ามันค่อนข้างสวยจริงๆ แล้วก็จากเซนต์พอลนะครับ ก็เดินข้ามตรง Millennium Bridge นะครับ มาหอศิลป์ Tate Modern นะ ตรงนี้เข้าฟรี แล้วก็เผื่อเวลานิดนึงจัดแจงเวลาให้มันลงตัวนะ คือ หลังจากนี้เดี๋ยวเราก็หาอะไรกิน แล้วก็กลับโรงแรมนะครับ แล้วก็แพ็คของให้เรียบร้อย แล้วจากตรงสถานีแพดดิงตันตรงนั้นนะครับ เราก็ย้ายมาที่สถานีอูสตันนะครับ เพื่อจะนั่งรถไฟข้ามเมืองจากลอนดอนไปที่แมนเชสเตอร์นั่นเองนะครับ จากลอนดอนไปแมนเชสเตอร์เนี่ย ถ้าจองตั๋วล่วงหน้าเร็วๆนะ ตั๋วมันจะค่อนข้างถูก แต่ว่าอย่างตอนที่ไปเนี่ยจองช้าเคยโดนถึง100 ปอนด์เลยทีเดียว แต่ว่าถ้าจองล่วงหน้าเร็วๆ จะอยู่ที่ประมาณ 44 ปอนด์อันเนี้ยที่ผมดูอยู่นะ ก็คือออกตอน 6 โมงเย็นถึงที่แมนเชสเตอร์ประมาณ สองทุ่มสิบเก้า นะครับ แค่ 44 ปอนด์เท่านั้นถือว่าประหยัดสุดๆนะ ก็พอไปลงที่สถานีที่แมนเชสเตอร์พิคาเดลี่เสร็จแล้ว ก็เดินไปที่พักนะครับ ก็จะเป็น Ibis อยู่ในเมืองนั่นแหละ ใกล้ๆนะ ย่านกลางเมือง จะไปแหล่งช้อปปิ้ง จะไปขึ้น tram เพื่อจะไปโอลด์แทฟฟอร์ดก็ง่ายนะครับ อันเนี้ยโรงแรมเนี่ยผม plan ไว้ทั้งหมด 4 คืนนะ จะอยู่ที่แมนเชสเตอร์ มันมีเหตุผลที่ว่าต้องมาอยู่ที่แมนเชสเตอร์ 4 คืน เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเช็ครอบรถไฟจากบริษัทรถไฟแล้วอะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรว่ามีประท้วงหรือเปล่านะครับ ทำให้ช่วงวันเสาร์ มันปิด ดังนั้นมันเป็นเหตุผลที่เราจะต้องมาจากลอนดอนมาที่แมนเชสเตอร์ตั้งแต่วันศุกร์นั่นเองนะครับ ก็เผื่อไว้แล้ว เผื่ออุบัติเหตุต่างๆนะครับ ก็มาที่ Ibis นะครับ ค่าโรงแรมประมาณ เท่าไหร่ เดี๋ยวดูซิ ประมาณเนี่ย 19,000 นะ แบบจ่ายแบบไม่ยกเลิกนะ แต่ว่าถ้าคุณมีจ่ายแบบสามารถยกเลิกได้นะจะ 22,000 ก็จ่ายแบบ 19,000 ไป หารกันตกแล้วคนละประมาณ 10,000 นั่นเองนะครับ ลืมเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ที่บอกนอนฮิลตันใช่ป่ะฮิลตันก็ตกแล้วคืนประมาณ 10,000 ก็หารไปเหลือคนละประมาณ 5,000 นะครับ ก็คือคืนแรกมามันค่อนข้างเหนื่อยอยากให้นอนดีๆนะ แต่ว่าถ้าใครจะหาโรงแรมที่ถูกกว่านี้ก็จะประหยัดไปกว่านี้อีกนะ มาต่อ ก็ตอนนี้นะครับ ก็มาถึงที่แมนเชสเตอร์และข้ามมาอีกวันวันที่ 27 เป็นวันเสาร์ ซึ่งตอนแรก plan ว่าจะไปทัวร์สนามวันนี้ แต่ผมเข้าไปเช็คโปรแกรมทัวร์สนามและมันเต็มแล้วนะ ตอนนี้มีนาแม่งเต็มแล้ว เราก็เลย plan ว่าถ้างั้นเราไปเมืองข้างๆละกัน ไปยอร์กนี่ไปลิเวอร์พูลก็ได้ แต่ไม่ไป ไปยอร์ก เราเล่นนะ ก็คือไปยอร์กเนี่ย ค่าตั๋วรถไปกลับอยู่ที่ประมาณ 45 ปอนด์นะครับ ประมาณ 1,900 ถึง 2,000 นะครับ อันนี้ผมเช็คแล้วมันเป็นรถบัสนะ ออก 8 โมงไปถึงที่ยอร์กประมาณ 9 โมงนิดๆ เผื่อ late นะ เพราะว่านั่งรถบัสมันจะ late กว่ารถไฟนิดหน่อย ส่วนขากลับเนี่ยก็มา ขึ้นรถไฟประมาณ 4 โมงมาถึงแมนเชสเตอร์ประมาณ 5 โมงนิดๆ 6 โมงนั่นเองนะครับ มันมี ก็เผื่อค่าเดินทางจากแมนเชสเตอร์ไปขึ้นรถที่ไปยอร์กนะ จริงๆมันนิดเดียวแต่มันไม่ถึง 10 ปอนด์แน่ๆ แต่เผื่อไว้ให้แล้วเป็น 10 ปอนด์นะครับ ไปหามื้อเช้าง่ายๆกินก็ 10 ปอนด์ แล้วก็ไปถึงยอร์กนะ ก็ไปกินนันโด ไปกินไก่ย่างแบบว่าก็ถือว่าเป็นร้านดังที่อังกฤษนะ แต่ว่าถ้าใครอยากกินร้านอื่นก็ได้นะ ผมเผื่อไว้ให้คนละ 20 ปอนด์ กิน 2 คนก็ประมาณ 40 ปอนด์อยู่ๆละสบายๆนะครับ แล้วถ้าไปยอร์กมันก็จะเป็นมีตอกที่คล้ายๆแบบในแฮร์รี่พอตเตอร์นะ ตอกไดอากอน แล้วก็จะมีป้อมปราสาท มีกำแพงให้เราเดินรอบแบบคือเมืองค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็มีร้านสโคนดังชื่อเบ็ตตี้ เวลาไปกินนะครับ ไม่ต้องโทรจอง ไปยืนต่อแถว แล้วกินด้านล่างนะ ถ้ากินด้านบนเนี่ยมันจะโดนหัวละ 39 ถ้าจำไม่ผิดนะ 39 ปอนด์ แต่ถ้ากินข้างล่างคุณสั่งแค่สโคนกับชา ราคาไม่ถึงนะ แต่ผมเผื่อให้แล้ว 20 ปอนด์นะครับ หลังจากนั้นก็กลับมาที่แมนเชสเตอร์นะครับ มากินร้านอาหาร ร้านนี้ที่แมนเชสเตอร์อยากจะแนะนำชื่อร้าน Sparrow นะ เป็นร้านแบบอิตาเลียนแบบกินพวกพาสต้านะ ถ้าใครไม่สนใจก็ประหยัด cost ตรงนี้ไปได้ ไปกินอาหารจีนที่ไชน่าทาวน์ก็ได้ แต่ร้านนี้ผมไปกินมาเราชอบมากๆ ไปกินคนเดียวมาอยู่ที่ 26 ปอนด์นะ ผมก็เลยตีเผื่อให้ไปมื้อเนี้ยคนละ 30 ปอนด์เลยนะครับ 2 คนก็ 60 เหลือๆ แต่ร้านนี้ต้องจองก่อน แล้วก็มีมัดจำ 20 ปอนด์นะครับ แล้วร้านปิดวันจันทร์ ดังนั้นคุณก็เลยต้องไปกินวันเสาร์นั่นเองนะครับ 28 มาถึงวันที่จะต้องไปดูบอลแล้ว ก็คือวันนี้เป็นแมตช์สุดท้ายของพรีเมียร์ลีกนะครับ ดังนั้นโอกาสที่มันจะเลื่อนน้อยมากๆนะครับ ถ้าแบบไม่ฟ้าถล่มฟ้าทลายอะไรขนาดนั้นก็คือไม่น่าเลื่อนนะครับ ก็คือ make sure เพราะเพื่อนผมเคยไปอังกฤษเพื่อจะไปดูบอลจองตั๋วบอลแล้วตั๋วเลื่อน เพราะว่า เกิดอะไรไม่รู้สักอย่างอะเลื่อนแบบโคตรเซ็ง ดังนั้นผม play safe ที่สุด ดังนั้นไปดูแมตช์นี้มันน่าจะไม่เลื่อน เพราะว่าทุกเกมเตะแทบจะพร้อมกันนะครับ อ่ะค่าเดินทางในแมนเชสเตอร์นะครับตีไว้ 10 ปอนด์คือนั่ง tram เนี่ยประมาณไม่เกิน 10 ปอนด์อยู่แล้วนะครับ ค่าอาหารผมตีเหมารวมเลยนะ อันเนี้ยแบบ ตีคร่าวๆเลยนะ ทุกมื้อนะ3มื้อประมาณ 60 ปอนด์นะครับ2คนคือ 120 ปอนด์คือเยอะแล้วนะ ตีเผื่อแล้วนะ แล้วค่าตั๋วบอลเนี่ยผมไปดูจากเว็บสโมสรนะครับ อยู่ที่ 475 เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ 475 อันเนี้ยเป็นแบบตั๋วแบบขอบสนามนะ เนี่ยนี่คือมุมที่คุณจะเห็นนะ นี่คือคุณเห็นแบบนักเตะใกล้ๆแน่นอนแบบเนี่ยตรงเนี้ยใกล้ๆแน่นอนนะครับ นี่มุมนี้ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันมีตั๋วที่ราคาถูกกว่านั้นอยู่นะ คือขึ้นไปไกลกว่านั้นเนี่ยขึ้นมาแบบมุมสูงก็คือ 395 นะ อันนี้นี่แต่อยู่มุมเนี้ยมุมสูงๆหน่อยนะครับ แต่ว่าไหนๆก็ไปแล้วผมก็ตี max max ให้นะครับ แต่ว่าตั๋วในของสโมสรอ่ะมันก็อาจจะหมดได้นะครับ ถ้าใคร อยากได้ตั๋วถูกกว่านี้อีกนะ เท่าที่ผมดูอ่ะผมไปเช็คกับทาง UK Ticket Finder ถ้าเป็นตั๋วหลังโกแต่อาจจะคิดว่าอาจจะอยู่ด้านบนนิดนึงนะ ตั๋วอาจจะถูกกว่า 395 อีกประมาณ 350 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะที่เช็คกับเขานะครับ ถือว่าราคาของเขาดีจริงๆ อันนี้คือไม่ได้โฆษณาให้นะ คือเพื่อนแนะนำมาแล้วผมก็ลองใช้แล้วก็โอเค ซึ่งเขาไม่ได้จ่ายเงินอะไรผมก็เลยบอกต่อนะครับ ซึ่งตอนที่ผมไปอังกฤษเนี่ยผมมีทั้งจองกับเขาแล้วก็จองผ่านของสโมสรเองเลยด้วยนะครับ ก็บอกไว้เผื่อใครสนใจนะ แต่ว่าจะจองกับสโมสรก็ได้จะจองกับเขาก็ได้ ก็ลองเปรียบเทียบราคาดูนะ แต่ว่าอันนี้ผมอิงราคาจากของหน้าเว็บสโมสรให้คือ 475 นะครับ โอเค ก็เบ็ดเสร็จประมาณนี้ 28 ก็ปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีก 2022-2023 แล้วนะครับ ก็แมตช์สุดท้ายเจอฟูลแลม แล้วก็วันที่ 29 นะครับ วันนี้คือไป สนามโอลด์แทฟฟอร์ดแล้ว ยังไม่ได้ทัวร์ museum ยังไม่ได้ทัวร์สนาม ก็เลยต้องมาทัวร์วันที่ 29 ซึ่งค่าทัวร์เนี่ยจะอยู่ประมาณ35 ปอนด์นะครับ ยังไม่รวมหนังสือ guidebook สามารถซื้อเพิ่มได้ แล้วตอนที่ซื้อเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะต้องให้ donate 3 ปอนด์ด้วยนะ แต่ว่าผมยังไม่ได้รวมตรงนั้นนะ แต่อันเนี้ยเนี่ยที่ดูก็คือผู้ใหญ่เนี่ย35 ปอนด์นะครับ ถ้ามี guidebook อีก 10 ปอนด์ donate อีก 3 ปอนด์ก็ประมาณ 48 แต่ผมใส่ 35 ไว้ก่อนนะ เผื่อเหลือเผื่อขาดไว้ บอกไว้ก่อน แล้วก็ค่าเดินทางจากในเมืองเข้ามาที่โอลด์แทฟฟอร์ดอีกประมาณ10ปอนด์นั่นแหละนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็เผื่อมื้อเที่ยงไว้ประมาณ20ปอนด์ซึ่งคุณจะกินที่คาเฟ่ที่สโมสรก็ได้หรือคุณจะกลับเข้ามากินในเมืองก็ได้ซึ่งผมแนะนำว่า ให้ไปช่วงเช้าสัก 10:30 นก็ดีนะคนยังไม่เยอะแล้วก็ไปทัวร์เสร็จซื้อของที่เมกาสโตร์แล้วก็กลับเข้าเมืองมากินในเมืองก็ได้ แล้วก็ถ้าจะซื้อของนะครับพยายามดูของที่สโมสรอะที่มันแบบของที่มันค่อนข้าง limited หน่อยที่มันไม่มีใน Adidas ถ้ามีใน Adidas คุณมาซื้อที่ Adidas ก็ได้ถูกตังกว่านะแต่ว่าค่าช้อปปิ้งเนี่ยผมไม่ได้รวมอยู่ใน budget นะ แล้วก็มากินมื้อเย็นนะครับตีไว้ให้คนละ20ปอนด์ก็ไปกินไชน่าทาวน์ก็ได้ไปกินอาหารจีนก็ได้อาหารญี่ปุ่นก็มีนะครับอาหารไทยก็มีแต่ว่าก็ที่ไม่ค่อยได้ใส่อาหารไทยไปให้เพราะว่ากลัวเบื่อเนาะเพิ่งมาจากไทยแล้วก็ไปแบบไม่ได้หลายวันมาก อ่ะแล้วหลังจากนั้นก็วัน อังคารที่30นะครับก็ plan กลับขึ้นเครื่องซึ่งผมให้แบบกลับสบายๆนะผมเช็คราคา Uber มันประมาณ20ปอนด์นะ ซึ่งถ้าต่อคนอ่ะ ก็จะถูกกว่านี้นะคือไป2คนอ่ะอันเนี้ยก็คือตกคนละ10ปอนด์เท่านั้นนะแต่ผมใส่20ปอนด์เอา max เลยก็คือ40ปอนด์ก็คือนั่นแหละนะแต่ว่าจริงๆถ้าคุณไม่นั่ง Uber คุณจะนั่งรถไฟเข้าไปที่สนามบินก็ได้นะมันก็ไม่ได้ลำบากอะไรขนาดนั้นซึ่งไฟกลับ ก็ ที่ดูไว้ ก็คือบ่าย 2:55นะครับก็เช็คเอาท์โรงแรมประมาณ 11 โมง นู่นนี่นั่นนะแล้วก็ กินอะไรสักนิดนึงแล้วก็นั่งรถเข้าไปที่สนามบินหรือว่าเช็คเอาท์ 11 โมงแล้วไปที่สนามบินแล้วไปหาอะไรกินที่สนามบินก็ได้แล้วก็เช็คอินแล้วก็เข้าไปรอที่ gate ก็ได้เนาะประมาณนี้ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับค่าที่ budget ที่คิดเนี่ยยังไม่รวมค่าวีซ่าเพราะว่าวีซ่าเนี่ยมันแล้วแต่ว่าคุณจะทำเท่าไหร่6เดือน2ปี5ปี10ปีมันแล้วแต่ผมก็ยังไม่ได้ใส่ไว้นะแต่ค่าวีซ่าประมาณ 5-6 พันสมมุติถ้าน้อยสุดนะแบบ6เดือนแล้วก็ผมยังไม่ได้รวมค่าเดินทางจากบ้านไปกับสนามบินนะครับแล้วก็ค่าช้อปปิ้งไม่ได้รวมแล้วก็ budget ที่ดูไว้ตอนนี้นะครับที่เอามาคำนวณให้ก็อยู่ที่ประมาณ 97,966 บาทไม่ถึงแสนนะ อันนี้นะครับก็เป็นของแมตช์สุดท้ายพรีเมียร์ลีกนะครับระหว่างแมนยูกับฟูแล่มที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับปี 2022 ถึง 2023 นะก็ถ้าใครจะไปก็รีบจองนะเดี๋ยวมันจะเต็มซะก่อนนะครับก็ไว้ฤดูกาลหน้าเดี๋ยวจะมาลอง plan อีกทีนึงเผื่อมีโอกาสจะได้ไปดูอีกนะครับถ้าใครสนใจมีคำถามอะไรก็ติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวจะพยายามตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับลุงม้าหาเรื่องครับสวัสดีครับ